กับเรื่องราวเหล่านี้ของคุณกันจอมพลัง ผมต้องเรียนคุณผู้ชมแบบนี้นะฮะ โดยส่วนตัวแล้ว ตัวผมเองเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นประชาชนคนไทยทั่วๆไป แล้วก็ อยากจะช่วยเหลือในการโอนเงินไปบริจาคให้กับทางคุณกันเหมือนกัน นะฮะ ผมอ่ะคุณผู้ชมผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ ตัวผมเองเนี่ยนะฮะโอนเงินมาให้คุณกันจอมพลังเนี่ย สองครั้งนะครับ สองครั้งด้วยกัน ครั้งแรกนะฮะผมโอนไปเนี่ย หนึ่งล้านบาท นะฮะ อันเนี้ยผมโอนให้ไม่ได้เข้ามูลนิธินะครับ แต่วันที่ผมโอนเนี่ยผมโอนพร้อมกับโอนให้กับทางคุณบุ๋มปนัดดาซึ่งมีมูลนิธิของคุณบุ๋มด้วย อีกหนึ่งล้านบาทเป็นสองล้านบาทในวันเดียวกัน นะฮะผมโอนเพื่ออะไรฮะเพื่อที่จะให้เงินอันเนี้ย ไปช่วยเหลือประชาชนที่กำลังลำบากทางภาคเหนือเพราะตอนนั้นน้ำท่วมหนัก
ค่ะ
แล้วเขาต้องการฟื้นฟู ผมก็เลยโอนเงินไปสองล้านแบ่งไปทั้งสองคนให้เขาไปช่วย หลังจากนั้นนะฮะคุณกันเองอะมาเปิดมูลนิธิ ผมเองเนี่ย เห็นว่าคุณกันเปิดมาได้ประมาณสักเดือนสองเดือนแล้ว ผมก็ อยากจะช่วยอีกผมก็เลยโอนเข้าบัญชีคราวนี้เป็นบัญชีของมูลนิธิกันจอมพลังเลย โอนไปอีกห้าแสน แล้วล่าสุดผมก็โอนให้กับมูลนิธิอีจันไปอีกห้าแสนเพื่อเอาไปสร้างโรงเรียนให้กับเด็กพิเศษ นะครับ ที่ผ่านมาผมไม่เคยทวงถามผมไม่เคยถามเลยว่าเงินที่ผมโอนหรือบริจาคให้ไปเนี่ย เอาไปทำอะไรยังไงกันบ้างผมไม่เคยถามครับ แต่วันนี้ ผมขออนุญาตพูดผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ถึงคุณกันจอมพลังแล้วกันนะครับ ผมอยากให้คุณกัน ออกมาชี้แจงเลยครับ ออกมาชี้แจงเลยครับว่า เงินปัจจุบันนี้ ในมูลนิธิมันมีอยู่เท่าไหร่ นะฮะ เอาไปใช้อะไรบ้าง เบิกจ่ายอะไรบ้าง ผมไม่เคยถามเลยเพราะผมถือว่าผมให้เกียรติทุกๆคน ที่ผมเองเนี่ยได้มีการบริจาคไป แต่ในครั้งนี้ผมว่าถึงเวลาที่คุณกันจำเป็นต้องชี้แจง อย่ามาชี้แจงในรายการโหนกระแสนะครับเพราะผมไม่อยากจะเปิดพื้นที่ในรายการโหนกระแส ให้กับคุณกันมาชี้แจงในเรื่องนี้ ถามว่าเพราะอะไรผมบอกได้เลยครับว่า ผมรู้สึกว่ามันไม่เป็นกลางและไม่เป็นธรรมกับสังคม ผมอยากให้คุณกันเนี่ยหรือเรียกร้องก็ได้ ให้คุณกันเนี่ยไปชี้แจงกับทางเวทีกลางเลยครับ อย่างของคุณสรยุทธ์ หรือเปิดโต๊ะแถลงเลยครับให้พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนเนี่ยทั้งหลากหลายเนี่ยนะฮะเขามาตั้งคำถามคุณกันคุณกันเอามาเลยใครเป็นกรรมการใครทำบัญชีคุณเปิดบัญชีเลยคุณจ่ายอะไรไปบ้างเอาเงินตรงส่วนนี้เข้ามาอย่างนี้เงินส่วนนี้ออกอย่างนี้คุณจะมีมาตรการอะไรยังไงตอบข้อซักถามของสังคมให้ได้เคลียร์มากที่สุดหรือตอบข้อซักถามของสังคมที่เขาติดข้องหมองใจรวมถึงข้อสามสิบเก้าให้สังคมได้รับรู้ ผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าเพราะผมเองก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่บริจาคไปแล้วอยากนั่งฟังอยากนั่งรับรู้อยากเห็นเหมือนกันว่ามันคืออะไรและมันยังไงกันแน่ อย่าโกรธกันนะอย่าโกรธกันนะคุณกันคือผมว่าอันเนี้ยมันเป็นความโปร่งใสของคุณเอง ที่สำคัญกว่านั้นเมื่อกี้ที่อ่านข่าวมาตอนแรกที่คุณกันบอกว่าทำไมกันจอมพลังถึงต้องโดนแบบนี้ต่อไปใครอยากจะมาช่วยสังคมคุณกันต้องใจเย็นๆผมไม่อยากจะโทรไปผมอยากพูดตรงนี้ผมอยากให้ประชาชนได้รับรู้ได้รับฟังคำพูดของผมด้วย การเป็นคนดีเป็นเรื่องที่ดีการช่วยเหลือสังคมเป็นเรื่องที่ดี แต่คุณต้องโปร่งใสและสามารถตรวจสอบได้ เท่านั้นเองครับผมเชื่อว่าเนี่ยมันคือความสง่างามของตัวคุณถ้าคุณทำได้ เท่านั้นเองเลยครับผมฝากไว้แค่นี้แหละ นะฮะ